สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้เรามาพบกับการรีวิวตัวละครใหม่ครับใน map ของ Anime Defender ครับสำหรับวันนี้พี่จะมารีวิวตัวละครอย่าง Real Man Sukuna ครับ ตัวนี้ครับน้องๆ Real Man Sukuna ครับตัวนี้ครับเป็นร่าง Shiny ครับ พี่ฟาร์มเลเวลตันแล้วครับแล้วก็ได้ buff ที่ดีที่สุดก็คือ buff ALMIGHTY ครับ damage เป็น A บวกครับ stack ครับ cooldown เป็น S ครับแล้วก็ระยะครับเป็น A ลบครับไป สวยไหมน้องๆสวยไหม ใช้ได้เลยนะ ไปเดี๋ยวพี่ไปรีวิวให้น้องๆดูเลยแล้วกันนะครับในด่านของ ลงอิน ไป มาครับน้องๆครับตอนนี้พี่ได้ทำการฟาร์มเงินเสร็จละมาเรามาเริ่มรีวิวสุคุนะกันได้เลย ครับสุคุนะมีค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 ครับ เรามาวางกันเลย damage เริ่มต้นในการวางลำดับแรกนะครับอยู่ที่ 3,762 ครับ cooldown ที่ 3.8 ครับวงการโจมตีครับมีระยะที่ 18 เลย รูปแบบการโจมตียังเป็นวงแบบ Circle AOE เล็กๆนะครับ นะครับ ก็ปล่อยใบมีดไป เนี่ย นะครับมา เรามา อัพขั้นที่ 2 กัน อัพขั้นที่ 2 ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 9,610 ครับ cooldown 3.4 ครับระยะการโจมตีที่ 19.2 ครับ ยังเป็นรูปแบบการโจมตีแบบ Circle AOE เหมือนเดิมครับวงเล็กๆ มาเรามาอัพขั้นที่ 3 กันครับขั้นที่ 3 จะมีท่าโจมตีใหม่ครับเรียกว่า Web Slam เรามาดูกัน มาครับขั้นที่ 3 รูปแบบการโจมตีเป็นแบบ กระโดดพุ่งเข้าใส่ครับ ไหนมาดูสิกระโดดยังไง เป็นการกระโจนเลยมั้งเนี่ย เป็นกระโดดใส่ครับ ดูใหม่ เป็นกระโดดเลยครับมา โอเคครับน้องๆ โอ้โหแล้วก็ฟันครับเป็นกระโดดแล้วก็ฟันกระโดดแล้วก็ฟัน มาครับเรามาอัพขั้นที่ 4 ครับอัพขั้นที่ 4 damage เพิ่มขึ้นเป็น 23,959 ครับ cooldown ที่ 5.7 ครับระยะการโจมตีที่ 21.6 ครับ ยังเป็นท่าการโจมตีเหมือนเดิม ถือว่าแรงนะครับติดเลือดด้วยเนี่ยตีติดเลือดด้วยครับ มา เรามาอัพขั้นที่ 5 กันครับขั้นที่ 5 จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับเรียกว่า Crest Balance ท่าการโจมตีใหม่เป็นแบบไหนมาดูกัน โอ้โหเฮ้ยเหมือนกับฟันไปเลยครับอันนี้ไม่กระโดดแล้วครับ อันนี้เหมือนกับฟันไปเลย เรามาดูดิ มาดูสิว่าสุคุนะทำท่าไหน เหมือนฟันไปเลยน้องๆมาดูฝั่งนี้ โอเคเหมือนฟันไปเลยครับ เจ๋งนะพูดถึงสุคุนะนะ มาครับเรามาอัพขั้นที่6กันครับ ขั้นที่6ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 35,518 ครับวงการโจมตีครับ 25.2 ครับ cooldown 6.5 ยังเป็นท่าเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูอัพขั้นที่7กันอัพขั้นที่7ครับจะมีการท่าโจมตีใหม่ครับเรียกว่า Fire Arrow ธนูไฟธนูไฟเรามาดูธนูไฟครับ ขั้นที่7ดูซิเป็นยังไง เป็นเหมือนง้างแล้วปล่อย แล้วก็ ยิงธนูเข้าใส่เฮ้ยถือว่าเจ๋งครับน้องๆเรามาดูใกล้ๆดูฝั่งนี้แล้วกัน ครับ ยิง ธนูใส่โอ้โหไม่ธรรมดามาดูใกล้ๆง้างแล้วก็ยิงธนูเข้าใส่เอ้ยเจ๋งเจ๋ง ใช้ได้ครับสำหรับสุคุนะ ที่ว่าเอฟเฟกต์เกมนี้แม่งสวยนะ สวยมากๆครับ มีติดเลือดด้วยนะครับน้องๆเห็นปะ มีติดเลือดติดเผานะครับเอามาเรามาดูกันในการอัพขั้นที่8ครับอัพขั้นที่8นี้ค่าการโจมตีไม่มีอะไรครับยังเป็นท่าเดิมครับแต่วงใหญ่ขึ้น นะครับผมแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเป็น 48,476 ครับ cooldown เป็น 7.3 วงการโจมตีเป็น 27.6 โอเค มาครับเรามาดูขั้นที่9ครับขั้นที่9นี้ จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับเรียกว่า Flame Arrow เรามาดูกัน นี่ฮะเห็นไหมมีติดไฟด้วยนะครับท่าที่เป็นธนูไฟ เวลา ปล่อยเข้าไปครับไฟจะติดครับ แค่สะเก็ดไฟอ่ะติดครับ เอามาเรามาอัพขั้นที่9ขั้นที่9ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 65,607 ครับ cooldown 9.2 ครับวงการโจมตีครับมีระยะอยู่ที่30มาดูท่าใหม่ ท่าใหม่เหมือนวาดธนูเหมือนเดิมครับแล้วก็ยิง แล้วก็เป็นลูกบอลกลมๆแล้วก็ระเบิดเฮ้ยแล้วก็ดูดเข้าไปใช่ไหม โอ้โหเจ๋งเป้งน้องเจ๋งครับ เป็นเหมือนท่าธนูไฟเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แล้วกัน ง้าง ยิง ปล่อยธนู แล้วก็หมุนเป็นลูกไฟ โอ้โห เอาง่ายๆว่าสุดวงเรามาดูมุมนี้มุมนี้ มุมนี้ ปล่อย ยิงลูกไฟไปใส่เป็นลูกไฟระเบิดครับ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ โคตรเจ๋งอะเอฟเฟกต์สวยมากเลยครับสุคุนะ เรามาดูกันต่อ เรามาอัพขั้นที่ 10 ครับ อัพขั้นที่ 10 ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นครับยังเป็นท่าการโจมตีเหมือนเดิมครับวงการโจมตียังเป็นแบบ Circle AOE ครับ damage อยู่ที่ 72,017 ครับ cooldown 8.4 วงการโจมตีมีระยะที่ 31.2 ครับวงการโจมตีเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่ 11 ครับขั้นที่ 11 ยังเป็นเหมือนเดิมครับไม่มีท่าการโจมตีใหม่ จะเป็นลูกไฟเหมือนเดิม โอ้แต่ damage แรงนะครับมีติดไฟด้วยนะน้องๆเห็นไหม มีติดไฟติดเผาไหม้ด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวให้น้องๆดูเวลาโดนนี่เห็นไหมมีเผาด้วยครับ มี damage ของการเผาไหม้ไปด้วยครับ ว่าเจ๋งเลยตัวนี้ มาดูใกล้ๆ เห็นไหมฮะ ป่างั้นเรามาอัพขั้นสุดท้ายครับ เรียวเมนสุคุนะจะมี อัพที่ 12 ขั้นครับ อัพขั้นสุดท้ายจะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ เรียกว่า Dimension Expansion ท่าใหม่ครับ อ้าว มีการอัญเชิญครับ มีการอัญเชิญอะไรออกมาครับ เรามาดูก่อน แต่การโจมตีครับ damage ที่ 91,101 ครับ cooldown 7.7 ครับ ระยะการโจมตีอยู่ที่ 34.8 รูปแบบการโจมตีเป็น Circle AOE ครับ วงใหญ่มาก เป็นการอัญเชิญออกมา โอ้โห เรามาดูซิมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าพูดถึงก็เป็นการอัญเชิญคล้ายๆเหมือนอารามสงฆ์ซ่อนมารครับ น้องๆนี่ไง เฮ้ยเจ๋งว่ะ เจ๋งมากน้องๆเจ๋งมาก ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยดูใกล้ๆก็ทำเหมือนนะแบบนี้นะก็ทำเหมือนมาก แล้วก็ monster จะโดน <laughs> เฮ้ยเจ๋งมากครับสุคุนะร่างนี้ ถือว่าใช้ได้ โอ้โห โอเคครับน้องๆน้องๆคิดเห็นว่ายังไงครับกับ เรียวเวนสุคุนะครับสำหรับใน การที่เราจะนำมาเล่นใน damage เริ่มต้นๆถือว่าสำหรับพี่ถือว่าโอเคนะครับสำหรับน้องๆคิดเห็นว่ายังไงก็ติชมกันมาได้นะครับก็สำหรับพี่ก็ จบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับผม